มื้อเช้าวันนี้กับสเต็กไก่ผักแน่นๆ เชฟเจริวหมักไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ เช้านี้แพรเลยโยนเข้าหม้อทอดได้เลย ระหว่างรอไก่แพรก็ขอเติมพลังด้วยเพียวมัทฉะสักแก้วก่อน เพื่อความสดใสของเช้าวันนี้ ตัดภาพมาที่เจริวก็ง่วนกับการเตรียมผัก เริ่มต้นจากการที่ได้หน่อไม้ฝรั่งมา เลยบอกเจริวว่าอยากกินหน่อไม้ฝรั่งกับสเต็กไก่ ผักอื่นๆก็ค่อยๆงอกตามมาเรื่อยๆ ตามสเต็ปของเจริวเขาเลยค่ะ นางก็เริ่มต้นด้วยการเอาเห็ดออรินจิมาผัดเนยกระเทียมก่อนเลย แล้วใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติไปนิดนึง บอกเลยว่าหอมเนยเค็มอ่อนๆอร่อยมาก แล้วเอาหอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศมาฉาบๆน้ำมันต่อเลย เป็นมะเขือเทศเชอร์รี่ 5 สีค่ะ น้องคือดี ปิดท้ายด้วยหน่อไม้ฝรั่งของเรา ตอนนี้เครื่องเคียงก็พร้อมแล้วค่ะ เตรียมจัดจานได้เลย แพรชอบขั้นตอนนี้มาก คือมันมองเพลินน่ะ ไม่อยากช่วยเจริวทำเลยแล้วมารอจัดจานอย่างเดียว หยอกนะ เท่ากับ และใช่ค่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องสืบเลยว่าจานไหนเป็นจาน secret และจานของใคร เจริวก็จัดเต็มให้เลย จะกินหมดไหมเนี่ย เสร็จแล้วน้องคือน่ากินมาก เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยทำง่ายกินฟินๆเลยค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งดี